เมืองนครราชสีมา ท่ามกลางการใช้ชีวิตในสังคมเมืองที่วุ่นวาย ยังมีสิ่งหนึ่งที่สะท้อนชีวิตชาวโคราช นั่นคือ คูคลองประจำเมือง ซึ่งมีผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นยังคงใช้น้ำจากคูเมือง เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต แต่ปัจจุบันคูน้ำแห่งนี้พบกับปัญหาน้ำเสียที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ จากการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทำให้ขยะถูกพัดปลิวลงน้ำ และบางคนยังเลือกที่จะทิ้งขยะลงในน้ำ ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา คือ ทำให้น้ำในคูคลองเน่าเสียจนทำให้เป็นสีเขียว และยิ่งไปกว่านั้นคือ ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ ซึ่งทำให้คนในบริเวณนั้นต่างได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะช่วงที่มีการจัดงาน
ที่เขาจัดงานนานๆ ก็มันน้ำมันก็เสียบ้าง แต่ก็มีหน่วยงานมาดูแลอยู่ ก็มีลูกค้าเขาก็คอมเพลนบ้าง ว่าปล่อยปลาลงไปว่าปลามันจะอยู่ได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ผมก็อยากให้มันสะเป็นน้ำสะอาดถ่ายเทได้เป็นสะอาดว่าบางทีบางช่วงนะมันถ้าน้ำมันเหม็นขึ้นมาเนาะถ้าน้ำเหม็นขึ้นมาเนี่ยมันก็ ทุกทุกคนเนี่ยก็เหม็นแต่ก็บ่นนะว่าน้ำมันเหม็นอย่างนั้นอย่างนี้
และในมุมมองของนักท่องเที่ยว
ก็ น้ำก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแต่แต่ก็คือเราไม่ได้เห็นเป็นประจำว่า อ่าที่ประจำอยู่มันเป็นยังไง สิ่งปกติมันมันเป็นยังไงขนาดไหน ก็ตอนนี้ก็คง ก็พอใช้ได้อยู่ฮะเพราะแต่แต่เสียอย่างเดียวก็มันไม่มีการระบายแค่นั้นเองฮะแค่นั้นเอง
ถ้าคุณยังอยากเห็นภาพบรรยากาศเหล่านี้ ซึ่งมีคูน้ำเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต ขอจงช่วยกันดูแลรักษาให้อยู่คู่ชาวโคราชตลอดไป
จะฝากให้ชาวโคราชทุกคนหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมไม่อยากให้ทิ้งขยะลงไป เพราะมันเป็นหน้าตาของชาวโคราช มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่มา สักการะยะโม